เจ้าชายผู้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแต่ไม่ระมัดระวัง เมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวรายหนึ่งได้ถ่ายคลิปพ่อของชาลอต หลุยและจอร์จขับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปในปราสาทวินเซอร์ด้วยความเร็วสูงโดยไม่สวมหมวกกันน็อก ในขณะที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ไปอย่างรวดเร็วบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก องค์กรแห่งหนึ่งได้เรียกร้องให้ผู้ใช้สกูตเตอร์และสกูตเตอร์ไฟฟ้าระมัดระวังมากขึ้นเมื่อขับขี่ อันที่จริงตามข้อมูลจาก GBA News ผู้ขับขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าถูกขอให้เคารพกฎความปลอดภัยที่เข้มงวดหลังจากมีการออกอากาศเรื่องเจ้าชายแห่งเวลส์ไม่สวมหมวกกันน็อก ตามแนวทางของกรมขนส่งผู้ขับขี่ต้องสวมหมวกกันน็อกจักรยานเมื่อใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้า แม้ว่าจะไม่ใช่ข้อกำหนดทางกฎหมาย แต่การสวมหมวกกันน็อกสามารถเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ได้ และต้องมีขนาดที่ถูกต้องและรัดให้แน่นหนา เจ้าชายวิลเลียมทรงขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้า วิธีที่รวดเร็วยิ่งขึ้นในการเดินทางไปวินเซอร์ ในบทสัมภาษณ์กับเดอะซัน แหล่งข่าววงในของราชวงศ์กล่าวว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าอาจมีประโยชน์ในการย่นระยะเวลาการเดินทาง 10 นาทีระหว่างปราสาทและอเดเลดคอตเทจ ซึ่งเป็นที่ที่พระราชโอรสของกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 ประทับอยู่กับเคทมิดเดิลตันและลูกๆทั้ง 3 ของพวกเขา มันสมเหตุสมผลอย่างยิ่งพระองค์จะไปที่ปราสาทเมื่อต้องการเข้าเฝ้าพระราชา เพราะปราสาทวินเซอร์อยู่ห่างจากบ้านของครอบครัวที่อเดเลดคอตเทจประมาณ 1-2 ไมล์ ดังนั้นจึงเดินทางได้สะดวกกว่าการเดินทางโดยรถยนต์หรือเดินเท้า ก่อนหน้านี้เคทมิดเดิลตันเคยพูดถึงเรื่องนี้กับนิตยสาร Vanity Fair ว่า ฉันรู้สึกตกใจทุกครั้งที่เขานำสกูตเตอร์ออกไปข้างนอก หวังว่าฉันจะแน่ใจว่าจอร์จจะไม่ใช้มันอีกต่อไป